สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวในชั่วโมงนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับเป็นต้นข้าว fever ไปแล้วนะครับพี่น้องทั่วประเทศตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องต้นข้าวแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับต่างควานหาหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ยี่สิบห้ากันทั้งจังหวัดนะครับแอดมินเองก็หายังไม่ได้เลยนะครับพี่น้องล่าสุดนะครับไทยรัฐจะจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ ฉบับวันที่ยี่สิบห้านะครับและฉบับพิเศษออกมาถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับก็คือวันนี้นะครับพี่น้องโดยมีใจความว่าดังนี้นะครับฉบับพิเศษจาก เอฟ ซี แฟนคลับทั้งประเทศผู้ชนะที่มียอดโหวตสูงสุดในสาขาบันเทิงแห่งปีบนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ บนหน้าหนังสือพิมพ์ร่วมเป็นเจ้าของหน้าประวัติศาสตร์ได้แล้ววันนี้รีบซื้อด่วนฉบับวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกเก้าต้นข้าวสุปรียาวางขายฉบับพิเศษยี่สิบ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกมกราเท่านั้นนะครับพี่น้องหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วประเทศโดยเฉพาะกทมและปริมณฑลกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย สาขาและแผงหนังสือพิมพ์ทั่วไปนะครับพี่น้องพูดง่ายๆว่าทางไทยรัฐแถมให้อีกหนึ่งวันนะครับวันที่ยี่สิบหกก็คือวันนี้นะครับพี่น้องแอดมินจะต้องรีบไปโคราชแล้วครับไปหาหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ยี่สิบหกนะครับ คนที่โชคดีนะครับได้หนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ยี่สิบห้านะครับต่างก็เก็บไว้นะครับบางท่านก็เก็บใส่กรอบไว้นะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับพี่น้องแอดมินเองหาไม่ได้นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ แต่วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกแอดมินตั้งใจจะหาให้ได้นะครับตามแผงหนังสือพิมพ์ในโคราช แอดมินจะควานหาให้หมดเลยนะครับพี่น้องเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับน้องต้นข้าวนะครับพี่น้องช่วงเวลานี้นะครับน้องต้นข้าวไม่ใช่แค่ทำให้ทั่วโลกรู้จักน้องต้นข้าวนะครับแต่ยังทำให้ทั่วโลกรู้จักชุดนักเรียน ของไทยด้วยนะครับพี่น้องเป็นรูปที่ไทยรัฐคัดสรรให้ขึ้นจอ แอล อี ดี ที่นิวยอร์กไทม์สแควร์นะครับพี่น้อง และต่อไปนี้นะครับแอดมินเชื่ออย่างมากนะครับว่าเพลงลูกทุ่งไทยแท้นะครับจะดังไกลไปทั่วโลกนะครับเพราะน้องต้นข้าวจะนำเพลงลูกทุ่งของไทยนะครับไปเผยแผ่ทั่วโลกนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเลื่อนฟีดหน้าจอโทรศัพท์ไปทางไหนนะครับช่องไหนก็แล้วแต่นะครับเจอแต่น้องต้นข้าวเต็มไปหมดนะครับก็อาจจะมีเสียงหยิกเสียงกัดมาบ้างนะครับนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับพี่น้องก็อย่าไปถือสานะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะบางครั้งแอดมินเลื่อนหน้าฟีดโทรศัพท์ไปนะครับก็ไปเจอ เพจหนึ่งนะครับที่หยิกกัดนิดหน่อยนะครับว่าจะเห่ออะไรกันนักหนานะครับพี่น้องแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแอดมินทนได้ครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับก็มีคลิปปล่อยออกมานะครับเป็นคลิปของพี่อันโอกินะครับพี่น้องที่ไลฟ์สดนะครับอันโอกิก็เป็นเซียนพระชื่อดังนะครับได้พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับในกรณีที่น้องเดินลงจากรถตู้และร้องเพลงนะครับอันโอกิบอกว่าน้องต้นข้าวไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครนะครับเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วนะครับและอันโอกินะครับยังพูดต่ออีกว่านะครับตอนนี้ประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับที่ผู้ใหญ่ต้องมานั่งว่าเด็กนะครับแล้วจะเอาอะไรนักหนากับเด็กอายุสิบสามปีจะให้รู้เรื่องทุกอย่างเหมือนกับผู้ใหญ่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับพี่น้องอันโอกิก็พูดมาประมาณนี้นะครับพี่น้องถ้าใครอยากฟังอันโอกิพูดก็เข้าไปชมได้นะครับที่ช่องอันโอกินะครับพระเครื่องจริงแล้วแอดมินเองก็เป็น เอฟ ซี ของพี่อันโอกิมานานแล้วนะครับเพราะแอดมินเองก็ชอบพระเครื่องเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าอันโอกิจะชอบเพลงลูกทุ่งเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องก็เข้าไป ให้กำลังใจพี่อันได้นะครับอันโอกิแล้วเข้าไปฟังคลิปของพี่อันนะครับที่พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับพูดไว้ยาวมากนะครับ มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับพี่น้องก็ลองเข้าไปฟังกันดูนะครับ แอดมินก็เพียงแค่หยิบขึ้นมาบางส่วนนะครับมาพูดคุยกับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับแอดมินแล้วนะครับเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับพี่น้องเราก็ควรสนับสนุนเด็กเก่งๆนะครับขึ้นมานะครับเพราะอีกไม่นานเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วเราเองก็ต้องล่วงโรยไปนะครับ และล่าสุดน้องต้นข้าวและสอนสุพรรณโชว์นะครับจะได้ไปออกงานที่สนามช้างอารีนานะครับพี่น้องที่บุรีรัมย์นะครับจะเป็นการเดินทางไปถิ่นบุรีรัมย์ครั้งแรกของน้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง มีใครยังไม่เคยได้ไปบุรีรัมย์บ้างครับพี่น้องสนามบอล บุรีรัมย์สวยมากนะครับพี่น้องและจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้นะครับก็พัฒนาไปมากแล้วนะครับผิดหูผิดตาจากเมื่อสิบปีที่แล้วเยอะมากนะครับพี่น้องไปเที่ยวไปชมกันนะครับไปเชียร์น้องต้นข้าวดูคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวนะครับในสนามฟุตบอลนะครับพี่น้อง